ร้านชื่อว่าโล่งโต้งแปลว่าอะไร
โล่งโต้งเนี่ยเป็นอาหารทางภาคใต้
เอามาเป็นชื่อเมนู
ชื่อเมนูค่ะ
คือมันเป็นชื่อเหมือนเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอาหารใต้ที่ไม่มีที่ไหนมีเป็นอาหารเมนูที่เป็นคล้ายๆเหมือนก๋วยจั๊บ
ค่ะ
ของที่เราทานกันปกติในเมือง
ก็เลยเอามาแบบให้คนจำได้
แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเหมือนแบบกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นพะโล้แต่ว่าใช้เส้นเหมือนเป็นเส้นเหมือนเส้นหมี่อะค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูที่ทางร้านมีด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้มาแนะนำเมนูกันนะคะโล่งโต้งเนี่ยไม่ได้เอามาเอาพูดกันอย่างนี้ก่อนเลยนะคะไปชิมที่ร้านได้แต่มีเมนูอะไรบ้างเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยค่ะ
อันนี้เด็ดเลยค่ะ
เด็ดเลย
ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปู
ลูกค้าไปทานที่ร้านก็จะต้องซื้อกลับบ้าน
ตัวนี้จะไม่เหมือนทั่วไปตรงที่ว่าเครื่องแกงเขาจะเข้มข้นแล้วก็มีเนื้อปลาผสมด้วย
เนอะอันนี้ข้นมาก
แต่ตอนนี้ฉันเห็นปูชัดๆเลย
แล้วก็เนื้อปูเป็นชิ้นเลยค่ะ
คือหมายถึงว่าถ้าเราไปสั่งนี่ก็ปูก็คือเท่านี้ถูกไหมคะโอ้แล้วมีเมนูอะไรอีกคะเรียงมาเลยค่ะ
ปลาทรายทอดขมิ้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นเมนูดังของทางอาหารใต้กันอยู่แล้ว
แกงพริกกระดูกหมูค่ะ
แกงพริกกระดูกหมูแกงพริกกระดูกหมู
แล้วก็แกงเหลืองใช่ไหมคะอันนี้กินเรียกแกงเหลือง
แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าว
อันนี้ก็ไม่มีไม่ได้เนาะใครๆก็ต้องสั่งกันนะ
อันนี้ไก่บ้านต้มขมิ้น
ไก่บ้านต้มขมิ้นจะออกรสชาติเปรี้ยวๆไหมคะ
ไม่ค่ะจะเป็นเค็มมีเค็มนำ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
แกงคั่วเนื้อสดค่ะ
แกงคั่วเนื้อแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริก
กุ้งสดค่ะ
น้ำพริกกุ้งสดโอ้โห
อยู่ที่ไหนเปิดวันไหนกี่โมงกี่โมงครับ
ลุงโต้งเปิดทุกวันค่ะอยู่ในสนามกอล์ฟทบถนนรามอินทรากม2เพจร้านชื่อโล่งโต้งทบอาหารใต้ค่ะเบอร์โทร 089-813-2388 ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครแบบว่าโอ้ยอยากทานเห็นแบบโอ้ราคาดีแบบนี้ก็สามารถสั่ง Delivery ไปได้อยู่ดีถูกไหมฮะลองทักทายเป็นภาษาใต้
ไม่ได้ครับ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ก็คือคุณพ่อคนกรุงเทพแต่ว่าคุณแม่เป็นคนนครครับที่บ้านจะสื่อสารกันเป็นภาษากลางอยู่แล้ว
แล้วมีฟาร์มกุ้งอยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ครับ
มีเพราะว่าร้านเป็นร้านอาหารแล้วคิดว่าควรมีหรือว่าเป็นฟาร์มกุ้งก็เลยคิดว่าควรมีร้านอาหาร
คือช่วงนั้นผลผลิตที่ฟาร์มกุ้งมันเยอะครับผมเราก็เลยหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับกุ้งของเราก็เลยคิดว่าเปิดร้านอาหารดีกว่าเพราะที่บ้านเขาชอบทำข้าวอะไรกันอยู่แล้ว
คนที่คิดจะเปิดร้านอาหารนะเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่น
คุณแม่ครับช่วงนั้นผมขึ้นมาเรียนกรุงเทพแล้วก็คุณแม่ก็มาเปิดร้านที่กรุงเทพก็ผมก็ดูแลมาตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่
กี่ปีแล้วคะร้านที่กรุงเทพ
14ครับ
45
นานแล้วเนาะ
โอ้โหนานแล้วเนาะ
ใช่
ตั้งชื่อว่าใจดีทริมตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
แปลว่าจะเน้นกุ้งเป็นพระเอกเลยครับ
ใช่ครับ
กุ้งที่ในฟาร์มนี่คือกุ้งอะไรคะ
กุ้งขาวครับ
กุ้งขาว
ใช่
อร่อยนะ
แปลว่าทุกเมนูเป็นกุ้งหมดเลยเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ครับผม
กุ้งเป็นหลัก
มีปลากระพงค่ะแล้วก็มีปลาหมึกมีปูค่ะอย่างอื่นก็ไม่มี
ไม่มี
หมูไก่ไม่มีเลย
ใช่ของทะเลล้วนๆ
ทะเลล้วนๆ
นี่คือความตั้งใจเลยป่ะ
ใช่ครับ
เมนูไหนเด็ดสุดคะ
ก็ที่ Highlight เลยครับกุ้งผัดสตอกะปิครับของขึ้นชื่อของ
ร้านเลย
ใช่แล้วก็แกงเหลือง
กุ้งใหญ่ตุ้มตามดีเนาะสะใจอ่ะแล้วอันนี้อะไรนะ
แกงเหลืองปลากระพงครับยอดมะพร้าว
อันนี้คือกุ้ง
ต้มกะทิยอดมะพร้าวครับ
ต้มกะทิยอดมะพร้าว
กุ้งไตปลากุ้ง
ไตปลากุ้ง
ไตปลาใช่
อันเนี้ย
มันปูผัดกะทิค่ะ
เป็นมันปูผัดกับกะทิครับ
ซี
มันปูผัดกะทิ
ครับแล้วก็จะมีเนื้อปูอยู่ด้วยครับผมมันปูตรงกระดองนะครับลองขูดแล้วมาเคี่ยวแล้วก็
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด
กุ้งต้มเค็ม
กุ้งผัดซอสมะขาม
ค่ะ
กุ้งผัดซอสมะขามนะคะหน้าตา
โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก แล้วอันนี้อะไรคะชูชี
ชูชีปลากระพงครับ
ชูชีปลากระพง
คั่วกลิ้งกุ้งสับ
ร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้านอยู่ตรงวัชรพลครับ5แยกวัชรพล
5แยกวัชรพล
อยู่ช่วง5แยกแล้วก็จะมีซอยหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านเยอะๆครับเลี้ยวไปทางซอยนั้นนะครับ
เขาเรียกว่าซอยอะไรตรงนั้น
ซอยร่วมมิตรพัฒนาครับ
ซอยร่วมมิตรพัฒนานะคะแล้วก็มีเบอร์โทรไหมเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ค่ะเปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ต้องจองไหมเนี่ย
ถ้าเสาร์อาทิตย์แนะนำให้จองครับเพราะคนจะเยอะ
เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากต้องจองนะคะที่เบอร์นี้เลยนะคะ02นะคะ9482712นะคะ